สวัสดีครับ ขณะนี้เวลาตี 2ครับ ผมมีเรื่องสำคัญอยากที่จะแจ้งทุกคนมากเลย แต่ว่าช่วงนี้ผมนอนน้อยนะครับ แล้วก็มีสอนสมาชิกสอนพี่ๆทีมงานนะครับ ใต้คอนโดตอนกลางวัน และตอนกลางคืนผมก็โทรกลุ่มไลน์นะครับ สอนสมาชิกอีก ตอนกลางคืนจนประมาณตี 2กว่าจะได้นอนแต่ละวัน ช่วงนี้เลยไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับ คลิปนี้ก็จะมาบอกสั้นๆนะครับ ผมรู้สึกตื่นเต้นมากตอนนี้กับแอปใหม่นะครับ ที่ชื่อว่า Shop Genic App นะครับ เนี่ยผมนอนไม่หลับหลายคืนแล้วครับ ลองดูนะครับว่า คนที่ได้รายได้อันดับหนึ่งจากแอปนี้นะครับ เขาได้รายได้ไป2ล้าน9ในขณะที่แอปเพิ่งเปิดตัวแค่ 2 เดือน 2 เดือนเขาได้เงินไป2ล้าน9อันดับ 2 ได้2ล้าน1อันดับ 3 ได้ล้าน3นะครับ แล้วมีเพื่อนเพื่อนพี่ๆนะครับ อีกหลายคนเลยที่ได้ 700,000 500,000 300,000 200,000นะครับ ตัวผมเองนะครับทำแอปนี้มา 2 เดือนนะครับ เดือนแรกได้10,000เดียว เดือนที่ 2 นะครับ ได้แสนได้90,000รวมกันเป็น100,000แล้วก็เนี่ยเดือนที่ 3 ผ่านไปแค่ 3 วันเองนะครับ ผ่านไปแค่ 3 วันเอง รายได้ผมขึ้นมาอีกตั้ง 2-3 หมื่นอะ30,000กว่านะครับ 40,000แล้วตอนนี้ แล้วก็อันนี้นะครับเป็นที่เมื่อกี้เราประชุมกันนะครับเราประชุมกันดึกเลยนะครับ ตื่นเต้นมากว่าจะทำยังไงจะขยายทีมยังไงนะครับ ดังนั้นใครที่สนใจแล้วก็เห็นโอกาสนะครับ อยากให้มาร่วมงานกันนะครับ ก็เข้าไปที่ www นี้นะครับ app shop นะครับ shopgenicapp.com นะครับ จิ้มเข้าไปตรงนี้ จิ้มเข้าไปตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นนะครับ shopgenicapp.com นะครับ จะเป็นรายละเอียดที่อธิบายงานว่า Shopgenic คืออะไรนะครับ อันนี้จะเป็นรหัสแนะนำของผมนะครับ 6697656 นะครับ นี่จะเป็นป้ายตำแหน่งสูงสุดนะครับ แล้วก็ผมมี sale page แจกให้สำหรับคนที่อยากร่วมทีมกันนะครับ มี sale page แจกให้แบบนี้นะครับ มูลค่า 35,000 มีวิดีโอแนะนำธุรกิจให้ มีกลุ่มสอนงานปรึกษานะครับ แล้วผมโทรสอนตลอด ส่วนใครที่อยู่กรุงเทพนะครับ ใครที่อยู่ใกล้ๆรามอินทราอยากมาเรียนรู้ใต้คอนโดผมนะครับ ผมลงไปสอนให้เลยนะครับ อยากให้มาลุยกันจริงๆครับ แอปนี้ดีงามมากๆ จ่ายอะไรก็ได้เงินคืนเนี่ยครอบจักรวาลเลยนะครับ จะเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ต ค่างวดรถช้อปปิ้ง Lazada Shopee จ่ายค่าเทอม มหาวิทยาลัยต่างๆ จ่ายบัตรเครดิต จ่ายประกันนะครับ ได้เงินคืนหมดเลย สุดยอดไหมครับ แล้วมีคนสำเร็จมากมายนะครับ มีคนวางระบบไว้นะครับ ในระบบบริษัทเนี่ยดีมากๆนะครับ มีกลุ่มสอนงาน มีไลฟ์สดสอนทุกวันนะครับ สอนจนคุณทำเป็นคุณสร้างรายได้ได้มาลุยกันนะครับ แล้วก็ไลน์ผมคือไลน์นี้นะครับ แอดไลน์มาได้เลย @EkStepZa นะครับ ตรงนี้นะครับ @EkStepZa ก็จะเป็นครูเอกนะครับ กดเพิ่มเพื่อนแล้วก็ทักแชทมานะครับ สวัสดีครับ ไม่อยากให้พลาดเลยนะครับ รีบทักมาเลยครับ